เปิดเงื่อนไขคนโดนตัดสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น เฟสสาม กลุ่มคนทั่วไปที่อายุตั้งแต่ สิบหก ถึง หกสิบ ปี และต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ใครจะถูกตัดสิทธิ์บ้าง ดูคลิปนี้ บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้บุ๋มพาทุกคนมาเปิดเกณฑ์คนที่จะโดนตัดสิทธิ์ในโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสาม นะคะ โดยรัฐบาลก็ยืนยันแล้วนะว่าจะมีการเดินหน้าแจกสำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไปอายุ สิบหก ถึง หกสิบ ปีจำนวน สิบหก ล้านคนที่ยังไม่ได้เงินนะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครตรงเงื่อนไขนะคะ ก็จะรับเงินดิจิทัลนะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งจะได้รับในช่วงไตรมาสที่สองนะ เดือนเมษายนถึงมิถุนายน หกแปด ค่ะ ซึ่งกระทรวงคลังนั้นนะคะ ก็ยืนยันนะว่า หนึ่งหมื่น บาทจะไม่ได้ออกมาเป็นเงินสดที่สามารถเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็กดใช้ได้นะคะ เป็นเงินดิจิทัลค่ะ แจกผ่านกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งสามารถนำไปสแกนหรือว่าใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะคะ ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ ตามเขตอำเภอตามบัตรประชาชนของแต่ละคนเท่านั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนการที่จะไม่ล็อกอำเภอไม่ล็อกจังหวัดของผู้ที่ได้รับสิทธินั้นนะคะ ตอนนี้กำลังหารือเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวผมมาแจ้งในส่วนนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ ก็ได้ไปเปิดเผยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้จำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟสสามนะคะ ยังไม่สามารถระบุได้นะ เนื่องจากต้องรอการตรวจสอบข้อมูลนะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการกำหนดไว้หรือไม่นั่นเองนะคะ เพราะจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ามาทั้งหมดนะคะ ก็มีบางกลุ่มนะที่ไม่เข้าเกณฑ์แต่ว่าลงทะเบียนไว้ก่อนเผื่อฟลุกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งให้ทุกคนนะคะรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าตัวเลขจะชัดเจนอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ยังเดินหน้าต่อแน่นอน และกำลังหาวิธีอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของคนที่จะโดนตัดสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น เฟสสามนะหนึ่งเลยคืออายุไม่ถึง สิบหก ปีบริบูรณ์ เกิดก่อนวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นั่นเองนะคะ สองค่ะก็คือคนที่เคยได้รับในเฟสหนึ่งและเฟสสองแล้ว สาม ก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ คนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะ ทีนี้คนที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่มีเงินฝากในธนาคารทุกธนาคารเนี่ยรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะคะ ต่อมาค่ะก็คือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือว่าเรียกเงินคืนจากโครงการของทางรัฐบาล โครงการรัฐอื่นๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่น คนละครึ่งเราชนะเราเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของโครงการ หรือว่าโครงการอื่นๆของทางภาครัฐนะคะ อย่างเช่นไปแลกเงินสดนะคะ แล้วเขาจับได้นะคะ เขาก็จะเรียกสิทธิ์เงินคืน หรือว่าถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการของทางรัฐแล้วนะคะ ต่อมาค่ะก็คือผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด มีผู้ เอ่อ ไม่ใช่ ผู้ที่ระหว่างต้องโทษกักขังและถูกกักกันในเรือนจำนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ ในตรงนี้นะคะ ส่วนคนอื่นๆนะคะ ลงทะเบียนไว้ก็รอตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ว่าเข้าเงื่อนเกณฑ์ <laughs> เงื่อนไขหลักเกณฑ์ของทาง โครงการหรือไม่นั่นเองนะคะ ก็รอนะคะ ว่าเขาจะมีการประกาศให้ได้รับสิทธิ์กันวันไหนนะคะ แต่ที่แน่นะคะ คนที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมอยากสอบถาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ